Blue House นะครับหรือทำเนียบรัฐบาลของประเทศเกาหลีใต้นะครับที่ประธานาธิบดีทุกคนเลยนะครับต้องใช้เป็นที่พำนักและก็เป็นที่ทำงานด้วยนะครับแต่ใครจะรู้ว่าตัว Blue House นี้นะครับมีความลับอะไรซ่อนอยู่ทำไมประธานาธิบดีเกือบทุกคนเลยนะครับมักจะมีจุดจบของชีวิตที่ไม่สวยเลยนะครับและมีหลายคนในนั้นเลยถึงขั้นต้องเสียชีวิตไปแบบปริศนาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับส่วนคนที่ไม่เสียชีวิตนั้นก็มีบั้นปลายชีวิตที่ย่ำแย่ส่วนใหญ่ติดคุกบ้างส่วนใหญ่ก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองบ้างวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยพร้อมกับวิเคราะห์อาถรรพ์นะครับของ Blue House พร้อมเจาะลึกฮวงจุ้ยของ Blue House ไปด้วยนะครับกับ Blue House อาถรรพ์ของทำเนียบผู้นำแดนเกาหลีใต้ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เซินนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่รายการใหม่ของผมกับรายการที่มีชื่อว่าซินแสเล่าเรื่องนะครับรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่เอาเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกเลยมาเล่าให้ทุกท่านฟังพร้อมกับมีบทวิเคราะห์ในเชิงของการพยากรณ์ในศาสตร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีนแล้วก็ฮวงจุ้ยด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ episode นี้นะครับก็ถือว่าเป็น episode แรกเลยนะครับเป็นตอนแรกเลยของรายการนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงความลี้ลับและอาถรรพ์ของ Blue House นะครับทำเนียบรัฐบาลของเกาหลีใต้กันก่อนอื่นต้องขอบอกเลยนะครับว่าทั้งสถานที่และบุคคลต่างๆที่เราพูดถึงในคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มีเจตนาเอามาลบหลู่ดูหมิ่นดูถูกเหยียดหยามแต่อย่างใดเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นการเล่าเรื่องให้ฟังเป็นเชิงความรู้พร้อมทั้งการอธิบายถึงสิ่งต่างๆในเชิงวิชาการในศาสตร์ต่างๆของการพยากรณ์นะครับเพื่อให้ทุกท่านสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตตัวเองและบ้านและครอบครัวของเราได้นะครับและในเนื้อหาบางส่วนบางตอนนะครับอาจจะมีเรื่องที่ฟังแล้วหดหู่หรือเป็นเรื่องเชิงความเชื่อบ้างอย่างไรก็ตามให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเอาละครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราไปรับชมได้เลยครับก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักกับ Blue House กันก่อนเลยนะครับว่าคืออะไรนะครับเมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วใช่ไหมว่า Blue House เนี่ยคือทำเนียบรัฐบาลของประเทศเกาหลีใต้ สถานที่แห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1426 นะครับซึ่งในอดีตเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังเคียงบกกุง ซึ่งพระราชวังนี้นะครับเป็นราชวังหลวงของราชวงศ์อีนะครับซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของประเทศเกาหลีใต้นะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนเป็นระบอบสาธารณรัฐหลังจากที่เกาหลีใต้นะครับได้สถาปนานะครับเป็นระบอบสาธารณรัฐนะครับ Blue House เนี่ยก็ถูกเอามาใช้ในการเป็นทำเนียบรัฐบาลนะครับเป็นที่พำนักและเป็นที่ทำงานนะครับของประธานาธิบดีของเกาหลีใต้และก็ข้าราชการชั้นสูงนั่นเองนะฮะฟังดูก็เหมือนจะเป็นทำเนียบรัฐบาลธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับแต่ในสายตาคนเกาหลีกลับมองว่ามันไม่ใช่เลยนะฮะคนเกาหลีเองกลับมองว่าสถานที่แห่งนี้นะเป็นสถานที่ที่ฮวงจุ้ยและชัยภูมิไม่ดีนะครับส่งผลต่อชะตาของผู้นำประเทศอยู่ตลอดและส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศเกาหลีใต้ด้วยนั่นเองเหตุผลเพราะว่ามีเรื่องลี้ลับมากมายนะครับที่มีคนเจออยู่เป็นระยะระยะนะครับและก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีแต่ละคนนะครับที่เข้ามารับตำแหน่งในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยนะ ไม่มีใครมีจุดจบที่สวยสักเท่าไหร่เลยนะครับดังนั้นนะครับเรามาเริ่มต้นจากลองฟังเรื่องราวของประธานาธิบดีแต่ละคนนะครับที่เจอเรื่องแปลกๆในเกาหลีใต้กันนะครับความเฮี้ยนของ Blue house นะครับต้องเริ่มต้นจากคนคนนี้เลยนะครับเขาก็คือประธานาธิบดีอันดับหนึ่งคนแรกเลยของเกาหลีใต้นะครับมีนามว่าอีซึงมันนะครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนแรกของเกาหลีใต้เริ่มต้นมาก็จบไม่สวยเลยนะครับสุดท้ายนะครับประธานาธิบดีท่านนี้นะครับก็ถูกประชาชนแห่กันขับไล่นะครับต้องลี้ภัยหนีไปอยู่ประเทศฮาวายเลยนะฮะคนต่อมานะครับคือประธานาธิบดีลำดับที่3ของเกาหลีใต้นะครับคุณพักจองฮีนะครับคนคนนี้นะครับก็ถูกลอบสังหารนะครับโดยผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองของประเทศเกาหลีใต้เองเลยนะจนถึงขั้นเสียชีวิตประธานาธิบดีท่านนี้นะครับเป็นพ่อแท้ๆของคุณพัคกึนฮเยนะครับซึ่งจะเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของเกาหลีใต้นะครับเป็นประธานาธิบดีลำดับที่11ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อเมื่อไปถึงลำดับของเขาอีกทีหนึ่งนะครับคนนี้ก็เจอเรื่องเฮี้ยนไม่แพ้กันเลยต่อมานะครับประธานาธิบดีลำดับที่6นะครับชื่อว่าโนแทอูและประธานาธิบดีลำดับที่7นะครับชื่อว่าชอนดูฮวันนะครับทั้งสองคนนะครับเป็นทหารเก่ามาก่อนนะครับแล้วค่อยผันตัวเองมาทำงานในการเมืองนะฮะทั้งสองคนนี้นะครับเขาก็ขึ้นมาปกครองประเทศนะครับมาดูแลประเทศในช่วงที่ประเทศกำลังวุ่นวายมากเลยนะฮะสุดท้ายนะครับทั้งสองคนนี้นะครับก็ถูกจับกุมตัวนะครับในข้อหาเหตุเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นองเลือดในกวางจูนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่สมัยที่พวกเขาเนี่ยเป็นรัฐบาลอยู่นี้นะครับเป็นการกวาดล้างผู้ที่ออกมาสนับสนุนประชาธิปไตยซึ่งผลจากการกระทำของเขานะครับเขาก็ถูกศาลตัดสินนะครับลงโทษให้ถูกจำคุกตลอดชีวิตเลยนะฮะทั้งสองคนนี้ก็จบไม่สวยอีกเช่นกันนะครับแต่สุดท้ายนะครับทั้งสองคนนี้ก็ได้รับอภัยโทษนะครับในสมัยประธานาธิบดีคิมยองซัมก็ถือว่ายังโชคดีไปเนาะความเฮี้ยนลำดับถัดมานะครับจะเกิดขึ้นกับประธานาธิบดีลำดับที่8นะครับคนนี้นะครับมีชื่อว่าคิมแดจุงนะครับตัวเขาเองเนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยในประเทศเกาหลีใต้เลยนะตัวเขาเองนะครับได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเสียด้วยซ้ำนะฮะแต่ก็เหมือนมีอาถรรพ์อะไรเกิดขึ้นอีกนะครับเขามีลูกชายถึง3คนเลยนะครับซึ่งลูกชายทั้ง3คนของเขาเนี่ยดันไปมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการทุจริตที่รุนแรงในประเทศเกาหลีใต้นะครับจนสุดท้ายเนี่ยทำให้ลูกชายทั้ง3คนของเขานะครับถูกจับติดคุกกันหมดเลยนะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกับเขาใช่ไหมครับแต่เปล่าเลยนะครับมันทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงที่แปดเปื้อนมลทินเต็มไปหมดเลยนะครับจนสุดท้ายนะครับเขาก็ถูกตัดสินให้หมดสิทธิ์ทางการเมืองทุกประการเลยนั่นเองนะครับต่อไปเป็นประธานาธิบดีลำดับที่9นะครับคุณโนมูยอนนะครับประธานาธิบดีท่านนี้นะครับเข้ามารับตำแหน่งในช่วงปี 2003 นี่เองนะฮะเป็นประธานาธิบดีคนหนึ่งที่ดูดีมากเลยนะครับตัวเขาเนี่ยได้รับการยอมรับเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งคนที่ทำให้ประชาธิปไตยในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยขาวสะอาดมากขึ้นนั่นเองนะฮะแต่แน่นอนครับถ้าเอามาเล่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นใช่ไหม <laughs> ในปี 2008 นะครับเมื่อเขาพ้นจากตำแหน่งนะครับเขาก็ถูกจับนะครับและก็ถูกสอบสวนนะครับในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับคอร์รัปชันนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันกดดันตัวเขามากเลยนะครับมันทำให้เขาตัดสินใจนะครับฆ่าตัวตายนะครับโดยการฆ่าตัวตายของเขาคือการกระโดดลงมาจากภูเขาเลยนะฮะแปลกไหมครับการฆ่าตัวตายมีวิธีง่ายๆตั้งหลายวิธีนะแต่คนคนนี้ก็เลือกที่จะใช้วิธีกระโดดจากภูเขานะครับดังนั้นจำคำว่าภูเขาไว้นะครับมันมีการเกี่ยวข้องในตอนท้ายด้วยนิดหน่อยนะฮะต่อมาเป็นประธานาธิบดีคนที่10นะครับชื่อว่าอิมยองบกนะครับคนนี้เนี่ยเข้ารับตำแหน่งตั้งแต่ปี 2008 นะครับไปจนถึงกระทั่งปี 2013 เลยทีเดียวครบวาระนะฮะในตอนท้ายนะครับประธานาธิบดีท่านนี้นะครับก็ถูกจับนะครับตัดสินในข้อหารับสินบนนะครับและก็ฉ้อโกงการเลือกตั้งด้วยนะฮะและเขายังถูกจับได้ด้วยครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการปั่นหุ้นในบริษัทหลายแห่งในประเทศเกาหลีใต้เลยทีเดียวสุดท้ายนะครับเขาถูกศาลสั่งตัดสินจำคุก 15 ปีนะครับและก็ถูกปรับเป็นเงินอีก 13,000 ล้านวอนเลยนะหรือประมาณ 350 ล้านบาทเลยทีเดียวก็ถือว่าจบอย่างไม่สวยอีกคนหนึ่งเช่นกันนะฮะและก็มาถึงประธานาธิบดีคนที่ 11 นะครับชื่อพัคกึนฮเยนะครับคนนี้เมื่อกี้พูดถึงไปแล้วใช่ไหมครับว่าเขาเป็นลูกสาวแท้ๆของประธานาธิบดีลำดับที่3นะครับคุณพักจองฮีใช่ไหมซึ่งก็ถือว่าคุณพัคกึนฮเยเนี่ยเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของประเทศเกาหลีใต้เลยนะครับแต่เข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นานนะฮะความเฮี้ยนของ Blue house ก็ส่งผลให้เธอเจอปัญหาทันทีตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับโดยปัญหาแรกๆที่เธอเจอเลยก็คือเรื่องราวของเรือเซวอนที่ล่มนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวเนี้ยมันทำให้มีเด็กนักเรียนเนี่ยต้องเสียชีวิตเป็นร้อยคนเลยทีเดียวนะฮะและก็ส่งผลให้เธอได้รับแรงกดดันจากหลายทิศทางมากเลยนะครับรวมถึงมีคนไปขุดคุยด้วยว่าเธอเนี่ยมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งนะครับที่เธอสนิทด้วยกันมากเลยนะฮะซึ่งเพื่อนสนิทของเธอคนนี้นะครับมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการเมืองของเธอด้วยนะครับจนถึงขนาดที่มีคนพูดว่าเธอเนี่ยอาจจะถูกชักใยอยู่ก็เป็นได้ทำให้ผู้คนทั่วประเทศนับล้านเลยนะออกมาเดินขบวนขับไล่เธอออกจากตำแหน่งนะครับซึ่งเธอก็ไม่ยอมลาออกจึงมีการลงคะแนนเสียงในสภาขึ้นนะครับสุดท้ายเธอก็พ่ายแพ้แล้วก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งและหนำซ้ำเธอถูกตัดสินจำคุกอีก 24 ปีด้วยนะครับในข้อหาใช้อำนาจโดยมิชอบจบไม่สวยเลยสักหลายจริงๆนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องราวเกี่ยวกับประธานาธิบดีแต่ละคนนะครับเอาละครับต่อไปก็จะเป็นภาพวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยกันบ้างนะฮะเราจะมาพูดคุยแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะครับว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีผลเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะครับเกี่ยวข้องกับ Blue house จริงๆหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเลยนะเราก็ต้องมาดูชัยภูมิแล้วก็มาดูทำเลของ Blue house กันก่อนนั่นเองนะครับตัว Blue house นะครับหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับซึ่งด้านหลังนะครับคือทางทิศเหนือเนี่ยเป็นด้านหลังของอาคาร Blue house นี้นะครับจะมีภูเขาสูงมากๆเลยนะครับอยู่ลูกหนึ่งนะครับซึ่งภูเขาลูกนี้ชื่อว่าภูเขาพกฮันซันนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับยังมีภูเขาอีก2ลูกที่ขนาบข้างทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับของอาคาร Blue house นะครับโดยภูเขาที่ขนาบทางซ้ายนะครับของ Blue house นะครับชื่อภูเขาว่านักซันนะครับ ภูเขาลูกนี้นะในทางวิชาฮวงจุ้ยเราจะเรียกว่าเป็นภูเขาที่อยู่ฝั่งมังกรเขียวนะครับส่วนภูเขาที่อยู่ทางขวานะครับของ Blue house ชื่อภูเขาว่าอินวังซันนะครับซึ่งภูเขาตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าอยู่ทางฝั่งเสือขาวนะครับของ Blue house นั่นเองนะฮะและนอกเหนือจากนี้นะครับทางทิศใต้นะครับของ Blue house ก็มีภูเขาสูงอีกลูกหนึ่งด้วยนะครับชื่อว่าภูเขานำซันนั่นเองนะครับซึ่งภูเขาลูกนี้นะครับเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสองสายที่มาบรรจบกันอยู่ที่ด้านหน้าของ Blue house โดยแม่น้ำสายหนึ่งนะครับมีชื่อว่าคลองชองกะเยซอนนะครับส่วนแม่น้ำอีกสายหนึ่งชื่อว่าแม่น้ำฮันนะครับมันไหลมาบรรจบกันอยู่ด้านหน้านั่นเองซึ่งลักษณะฮวงจุ้ยนะครับจากรูปที่ทุกท่านเห็นนะครับรวมถึงที่ผมบรรยายนะครับมันจะทำให้เห็นว่ามันมีข้อเสียหลายประการมากเลยนั่นเองนะครับเรามาดูข้อเสียประการที่1กันนะครับนั่นก็คือภูเขาทางทิศเหนือนะครับหรือภูเขาบักฮันซันนะครับซึ่งมันอยู่ด้านหลังของอาคาร Blue house นะครับดังรูปที่ท่านเห็นนี่แหละนะครับภูเขาลูกนี้นะครับถือว่าเป็นภูเขาที่สูงนะครับแล้วก็ค้ำในตัว Blue house มากเกินไปนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าด้านหลังมีภูเขามันเป็นฮวงจุ้ยที่ดีใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงแล้วด้านหลังที่เป็นภูเขาสูงเกินไปนะครับจะถือเป็นฮวงจุ้ยที่ร้ายนะครับด้านหลังเป็นภูเขาเนี่ยเป็นเรื่องดีแต่ต้องไม่สูงเกินไปนะครับโดยวิธีที่เราวัดนะครับว่าภูเขานั้นจะสูงเกินไปไหมนะครับสำหรับกรณีที่มีภูเขาด้านหลังนะครับก็คือเราต้องเช็คว่าภูเขาเนี่ยมันสูงกว่าอาคารเราเกินจาก 45 องศาไหมนะครับโดยเราจะนับจากยอดของภูเขาเลยนะฮะเราสามารถ apply เอาไปใช้กับตึกก็ได้นะครับเช่นบ้านในเมืองใช่ไหมมันไม่มีภูเขาหรอกแต่ถ้าด้านหลังบ้านของเรามันเป็นตึกสูงเนี่ยเขาก็เปรียบเสมือนเป็นภูเขานั่นเองเราก็ต้องเช็คนะว่าเขาสูงเกินไปหรือไม่นะครับถ้าอาคารไหนก็ตามที่นะด้านหลังมีเป็นภูเขาหรือเป็นตึกนะครับต่ำกว่า 45 องศาเนี่ยถือว่าดีไม่ส่งผลร้ายอะไรนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสูงกว่า 45 องศาเมื่อเทียบกับตึกของเรานะครับนั้นแปลว่าเขาจะค้ำของเราแล้วนะฮะโดยการวัดความสูงเราต้องวัดที่หลังคาหรือว่าดาดฟ้านะครับไม่ได้วัดที่พื้นนะครับเราต้องไปยืนวัดที่หลังคาหรือดาดฟ้าว่าด้านหลังเนี่ยภูเขาเนี่ยมันสูงเกิน 45 องศาไหมและคุณก็จะเห็นจากภาพของ Blue house นะครับว่าภูเขามันสูงแทบจะค้ำไปจนเกือบ 90 องศาอยู่แล้วสูงไปถึง 70-80 องศานะครับค้ำอาคารนี้มากเกินไปนะครับลักษณะฮวงจุ้ยแบบนี้นะครับมันแปลว่ามักจะโดนกดดันอยู่เสมอๆเลยนะฮะแล้วด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะหมายถึงผู้อุปถัมภ์หมายถึงลูกน้องหมายถึงลูกก็ได้หมายถึงคนที่คอยสนับสนุนอยู่นะครับคอยมากดดันดังนั้นในทางฮวงจุ้ยนะครับของ Blue house เนี่ยก็จะหมายถึงประชาชนด้วยนั่นเองนะครับใครก็ตามที่ทำงานอยู่ณ Blue house นี่นะครับก็จะได้รับความกดดันสูงความกดดันง่ายอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะและจำได้ใช่ไหมครับที่มีประธานาธิบดีท่านหนึ่งต้องเสียชื่อเสียงมีมลทินแปดเปื้อนนะครับในเรื่องการเมืองอันเกิดจากลูกชายทั้ง3คนไปทำเรื่องทุจริตก็เป็นเพราะด้านหลังภูเขานี่เองนะครับที่บอกแล้วไงว่าด้านหลังหมายถึงลูกด้วยนะครับและรวมถึงประธานาธิบดีอีกท่านหนึ่งที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายโดยการกระโดดจากภูเขาเห็นไหมเพราะทนความกดดันไม่ไหวก็น่าจะมีผลมาจากฮวงจุ้ยตรงนี้นั่นเองนะครับนะดังนั้นบ้านใครก็ตามที่มีด้านหลังมีตึกสูงนะครับหรือมีภูเขาสูงเกินไปก็ต้องระวังเรื่องความกดดันอันเกิดขึ้นกับชีวิตได้ง่ายต้องแก้ไขทางตามหลักฮวงจุ้ยด้วยนั่นเองนะฮะข้อเสียประการที่2เลยนะครับก็คือตัวอาคารครับแล้วก็พื้นที่ของ Blue house นะค่อนข้างจะเอียงออกจากแกนกลางนะทำให้อาคารและพื้นที่ทั้งหมดไม่มีความสมดุลนะทำให้ได้รับพลังงานจากทิศต่างๆได้ไม่เพียงพอได้ไม่ balance ไม่สมดุลนะก็จะส่งผลให้ใครที่ทำงานที่นี่นะครับมักจะมีปัญหาอยู่ตลอดเลยเพราะว่าพลังงานอันไม่สมดุลนี่แหละส่งผลให้คนในบ้านเนี่ยต้องมีความมีอุปสรรคมีความเหนื่อยยากในเรื่องราวต่างๆที่แตกต่างกันไปเหตุผลข้อที่3นะครับลักษณะของภูเขาทั้ง3ลูกที่ขนาบด้านหลังแล้วก็ด้านซ้ายขวานี้นะครับมันทำรูปเป็นลักษณะของคันธนูเลยนะฮะบวกกับแม่น้ำที่อยู่ด้านหน้า2สายที่มาบรรจบกันนะก็ทำเป็นลูกคล้ายๆลูกธนูเป็นลูกศรนะครับและทั้งหมดนี้มันก็ชี้ตรงมายัง Blue House เลยเต็มๆนะฮะลักษณะนี้ถือเป็นฮวงจุ้ยที่ร้ายนะครับไม่ได้ต่างอะไรกับทางสามแพร่งอย่างรุนแรงเลยหรือเหมือนมีความลักษณะคล้ายกันกับมีอาคารแหลมๆนะครับมีของแหลมๆมีรูปทรงแปลกๆแหลมๆพุ่งมาทิ่มนะครับลักษณะนี้เป็นลักษณะที่ร้ายนะครับถ้าเราพูดถึงบ้านเราถ้าเห็นอะไรแหลมๆทิ่มมาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดีนะครับลักษณะฮวงจุ้ยแบบนี้นะครับจะส่งผลให้คนที่ทำงานอยู่ใน Blue House เนี่ยมักจะมีแต่เรื่องแบบรุนแรงเกี่ยวกับความตายเกี่ยวกับการใช้กำลังเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่คาดฝันเรื่องที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุความวุ่นวายต่างๆนานาที่เกิดขึ้นเหมือนกับมาเหมือนกับลูกศรแรงๆทิ่มเข้ามานั่นเองได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งมันก็บังเอิญไปตรงกับเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับประธานาธิบดีคนต่างๆของประเทศเกาหลีใต้ด้วยจริงไหมฮะและข้อเสียประการที่5นะครับก็คือจากรูปคุณจะเห็นว่าตัว Blue House ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่า Blue House แปลว่าบ้านสีฟ้าใช่ไหมตัวหลังคาเขาก็สีฟ้านะครับแต่ตัวอาคารหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับซึ่งทิศใต้เป็นทิศธาตุไฟนะครับแต่ว่าสีฟ้าเนี่ยเป็นสีของธาตุน้ำจะเห็นว่าน้ำกับไฟมันปะทะกันรุนแรงนะครับก็เลยส่งผลให้ไฟเนี่ยเสื่อมอย่างรุนแรงเลยนั่นเองนะฮะในตามหลักวิชาฮวงจุ้ยไฟจึงหมายถึงภาพลักษณ์และก็ชื่อเสียงนะครับการที่อาคารสีฟ้านะหรือหลังคาสีฟ้าเนี่ยหันหน้าทางทิศใต้นะครับก็จะส่งผลให้มีปัญหาในเรื่องภาพลักษณ์และก็มีปัญหาในเรื่องชื่อเสียงอยู่ตลอดเวลาได้นั่นเองนะครับและมันก็เป็นจริงไปอย่างเรื่องราวที่ประธานาธิบดีต่างๆมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์อยู่ตลอดเวลาและเรื่องนี้นะครับก็ apply กับทั้งโลกนะครับในประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันนะครับในสถานที่สำคัญสำคัญขององค์กรต่างๆนะครับที่หันหน้าบ้านไปทางทิศใต้และดันทำสีฟ้าเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องภาคลับอยู่ตลอดเลยเช่นกันนะครับและถ้าเราใช้วิชาดาวเก้ายุคนะครับคำนวณทิศองศาของอาคาร Blue House ออกมานะครับเราก็จะเห็นเลยว่าด้านหน้าของอาคาร Blue House นะครับเป็นที่โล่งกว้างว่างๆใช่ไหมครับซึ่งที่โล่งกว้างว่างๆเนี่ยมันหมายถึงความเคลื่อนไหวเพราะมันเคลื่อนไหวได้ง่ายเคลื่อนไหวได้สะดวกนั่นเองนะครับเมื่อเราคำนวณผังดาวเก้ายุคออกมาเราจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยไม่ชอบความเคลื่อนไหวเลยนะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเกิดเรื่องราวร้ายๆได้ง่ายนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นในยุค 8 นี้นะครับด้านหน้าอาคารถ้าเคลื่อนไหวเนี่ยจะไปกระตุ้นให้ดาวโจรนะครับหรือดาวแห่งการเดือดร้อนดาวแห่งการแข่งแย่งแย่งชิงดาวแห่งการเสียหายเนี่ยทำงานมากเกินไปก็จะส่งผลให้เป็นอย่างที่เราเห็นในยุค 8 นี้เลยนั่นเองนะครับว่าประธานาธิบดีหลายๆท่านมักจะโดนแข่งแย่งล้มอำนาจกันวุ่นวายเสียหายการทางการเงิน คอร์รัปชันกันเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับและเมื่อเราตามย้อนไปดูยุค 7 ยุค 6 ยุค 5 นะครับแต่ละยุคเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันเป็นไปตามคำพยากรณ์อันเกิดจากดาว 9 ยุคนะครับเพราะว่าด้านหน้าของเขามันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับยกตัวอย่างเช่นในยุค 7 นะครับหน้าอาคารของเขาเนี่ยมันเคลื่อนไหวมันเลยไปกระตุ้นให้ดาวร้ายแห่งการทะเลาะแห่งการฆ่ากันแห่งความตายเกิดขึ้นเยอะนะครับดังนั้นในยุค 7 จึงมีแต่เรื่องที่มันวุ่นวายมีเรื่องฟ้องร้องและก็มีแต่เรื่องความตายเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยนั่นเองนะครับพอเราไล่ย้อนเช็คไปตามยุคแล้วนะครับมันก็ตรงกันกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคโดยบังเอิญหรือไม่อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันดูนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวอันลี้ลับนะครับและก็เป็นอาถรรพ์ของ Blue House รวมทั้งผมได้วิเคราะห์เจาะลึกในเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยของ Blue House ให้เห็นภาพกันแล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนี้นะครับมันเป็นไปตามเรื่องราวของตำราของวิชาฮวงจุ้ยเลยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับและจริงๆแล้วที่พำนักของผู้นำนะครับก็มีเรื่องเฮี้ยนเรื่องลี้ลับเนี่ยกันทั่วโลกเลยนะครับแม้ในประเทศไทยเองนะครับก็มีที่พำนักของผู้นำที่มีเรื่องราวเฮี้ยนๆเช่นกันเช่นบ้านพิษณุโลกเป็นต้นนะครับก็มีคนเล่าถึงความเฮี้ยนของที่นี่กันหลากหลายเรื่องราวเหมือนกันนะครับเอาละครับก็เป็นอันจบแล้วนะครับสำหรับ episode นี้นะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวเฮี้ยนๆเหล่านี้นะครับได้ความรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยการพยากรณ์ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปเหล่านี้นะครับเตือนขึ้นไปจะได้ไม่พลาดการติดต่อกันและฟังเรื่องราวเหล่านี้สนุกๆได้ความรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยไปใช้ประยุกต์ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนั่นเองนะครับตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับผมและก็พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับวันนี้ลาแล้วสวัสดีครับผม